เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมPHEGOD และวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการเปิดแพ็คใหม่นะครับผม100แพ็คอะไรวะพี่รันทำอะไรวะมาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ย100แพ็คนะครับจะได้ต้นใหม่หรือเปล่านะที่เป็นระดับ DY ปะหรือ Prismatic วะไม่รู้นะครับผมไปดูเลยครับผม let's go MARU SHOP ร้านบริการจำหน่ายสินค้า Roblox ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายสินค้า Robux ทั้ง ID Pass และแบบกลุ่ม แถมยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆอีกด้วย ทั้ง Blox Fruits Grow a Garden และแบบอื่นอีกมากมาย สินค้ามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แถมยังปลอดภัยและไวสะดวกสบายอีกด้วย และตอนนี้ทาง MARU SHOP ได้มีโปรโมชั่น flash sale ของ Grow a Garden ที่ราคานี้จับต้องกันได้ง่ายมากเลยแหละครับ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนเอ้ยหยอกหยอกถึง4ทุ่มนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ สะดวกปลอดภัย ไว้ใจ MARU SHOP โอเคครับยังไงตอนนี้ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเรื่องของการเปิดแพ็คใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Sprout ปะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมมีประมาณ106แพ็คนะซึ่งผมบอกเลยว่าอีเวนต์นี้นะครับค่อนข้างจะฟาร์มง่ายนะไม่ได้ยากเท่าไหร่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะทำไมอลัน2คนวะเนี่ยแปด1 2 3เปิดไปเลย เปิดมาด้วยแฟร์เดซี่ผมจะทำการเปิดสัก10แพ็คไปก่อนนะครับแบบไม่ข้ามนะหลังจากนั้นเราจะทำการข้ามยับๆละมันต้องสักอันแหละปะถูกไหม ต้องสักอันแหละอุ้ยแต่นี่สวยว่ะ Poseidon plant อุ้ยโคตรสวยอะไรวะ เดี๋ยวค่อยลองปลูกนะ เอาว่ะพูดพอชมปุ๊บมาบ่อยปั๊บปกติเวลาผมสุ่มแพ็คนะครับมันจะออกค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เท่าที่เคยทำมาแต่วันนี้ไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะไม่ออกเลยก็ได้ใครจะไปรู้ skip ไป Mangosteen นะครับยังไม่ได้ว่ะไม่เป็นไร skip ไป โอ้โหโพไซดอน <laughs> อะไรวะเนี่ยจะได้ไหมเนาะ ปึ้ง อุ้ย พี่รันได้ไปแล้วเหรอไหนวะเฮ้ย20แพ็คนะครับผ่านไปไม่โผล่เลย ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร ไปต่อ ยังครับยัง โอ้โหเฮ้ยไม่เป็นไรครับอีเวนต์นี้ค่อนข้างจะฟาร์มง่ายนะไม่เป็นไร หรือเปล่าวะ โอ้แปลกๆว่ะ นี่นะครับหน้าตาของมันนะ พี่รันแกได้แล้วว่ะแต่ผมยังไม่ได้เลยสุ่มต่อไปเฮ้ยโอ้นี่ไง Princess Thorn นะครับโคตรสวยอะระดับ DY นะ อยากได้วะ พี่รันหมดไปละน่าจะไม่ได้นะครับดูจากหน้าตาละใช่ไหม <laughs> ลองปล่อยไหลดิ โอ้โหไม่เห็นวี่แววเลย ตายละ40แพ็คผ่านไปนะครับ ตามหาต่อไปตามหาต่อไปทุกคนตามหาต่อไป กำลังใจอยู่ตรงหน้านะครับต้นนี้ต้นนี้เริ่มละเริ่มละเริ่มมีกลิ่นเริ่มมีกลิ่น เราต้องไปสุ่มบนยอดหรือเปล่าฮะ ใช่ไหมต้องสุ่มบนยอดหรือเปล่าเนี่ย สุ่มต่อหน้าเลยมา เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่ได้วะอ่ะตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยน ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยจะเอาไปตัดช็อตขอหน่อยเร็ว โพไซดอนอีกแกขอหน่อยเร็วจะเอาไปตัดช็อตแบบตึงๆอ่ะใส่หัวกะโหลกแบบตุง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 อ่ะได้ไหมแย่แล้ววะ แย่แล้ววะ49แพ็คที่เหลือนะครับ ขี่หลังไก่เลยเฮ้ยห่านปะ ห่านหรือเป็ดวะ ต้องเป็นห่านดิห่านทองคำอ่ะอุ้ยลืมเก็บของเลย ไปเดินไปเก็บไปเริ่มมีกลิ่นนะครับตอนนี้เริ่มมีกลิ่นละเริ่มได้กลิ่น โอ้โหเริ่มได้กลิ่นแล้ววะไปกันต่อเว้ยอย่าเพิ่งย่อท้อเว้ยไปต่อ40แพ็คสุดท้ายไป อุ้ยอุ้ยแต่ ต้นอะไรวะน่ะโพไซดอนเหรอ โคตรสวย อุ้ย เดี๋ยวต้นสวยมากทุกคนไปครับอย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอมต่อ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วก็ไม่ได้ยากนี่หว่าโอ้ยก็ไม่ได้ยากนี่หว่าได้แล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้ว100แพ็คได้มาแล้ว <laughs> ยังเหลืออีกอ่ะไปงั้นต่อเลย เผื่อได้อีกต้นหนึ่งรอบนี้ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับ ก็ยังได้นะโอ้โหดูดิ ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยอีก25แพ็คสุดท้ายนะครับไปกันต่อเอาให้จบซะโพไซดอน งั้นที่เหลือนะครับขอเป็นโพไซดอนแทนได้ปะ มันสวยดีอ่ะเฮ้ยแต่ต้นสวยจริงนะทำเป็นเล่นไปดูดิ ต้นโคตรสวยอ่ะ10แพ็คสุดท้ายไปกันต่อฮึบ ขออีกอันหนึ่งมาโพไซดอนมา ไม่เอาแล้วก็ได้ไอ้ต้นเมื่อกี้ต้นถั่วไม่เอาละ ขอเป็นโพไซดอนมา ปึ๊บ ยัง มูเฉาสิ่งเชนโช จูหนีเชนโช ปูปูเกิล <laughs> ไหลไปไหลไป ถ้าได้จะห่างมากโอ้โหเมื่อกี้มัน นิดนึงว่ะนิดนึงว่ะ มาหยอกกันเฉยโอเคผมสรุปวันนี้นะครับเราได้มาแล้วว่าเรื่องของต้นอะไรวะ Princess Thorn เหรอมันคือต้นอะไรวะ มัน <laughs> เอาเป็นว่านะครับสรุปเราก็ได้มาแล้วครับผมเรื่องของเมล็ดใหม่นะ Princess Thorn ระดับ DY นะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปทำการปลูกกันนะครับผมก็จะทำให้มันแบบต้นใหญ่ไปเลยนะเดี๋ยวไปรอดูว่าทำได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ขอจบแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดซับกดแชร์กันด้วยแล้วกันนะแล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าใครได้บ้างไม่ได้บ้างนะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับบ๊ายบายครับผมทุกคนบ๊ายบาย